อ่ะมาชั่วโมง
อ่ะ <laughs>
ชั่วโมงที่สองของลับลวงพรางนะอ่ะ
ถกกันแบบ อื้อหือ
อื มนะฟังพี่เด้งเล่าหลังไมค์นะเลยรู้แล้ว
นะ <chuckles>
รู้แล้วว่าเป็นใครไม่ใช่นักการเมือง
<chuckles>
บอกต่อไหม
มา ไม่เอา <chuckles> นะคุณกุ้ง
<laughs>
คุณกุ้งให้ความเห็นไว้บอกว่าคนรู้กฎหมายเวลาทำผิดเนี่ยมักอ้างเป็นโรคจิตเป็นไบโพล่าเนี่ยเมื่อวานตำรวจเขาพูดประเด็นนี้ แล้วก็ไม่ต้องติดคุก
อืม
แต่ยังสงสัยอะบอกว่าถ้าอ้างเป็นโรคจิตเป็นไบโพล่าแล้วจะไม่ติดคุกได้ไงอะ
อ๋อเหรอโรคจิตนี่ได้รับการยกเว้นเหรอ
อ๋อ เนี่ยบอกแค่ส่งจิตแพทย์ ผู้บริสุทธิ์ที่เป็นเหยื่อก็ต้องฆ่าตัวตายประชด ส่วนตัวเนี่ยคิดว่ากฎหมายนี้ควรถูกยกเลิกได้แล้ว ยิ่งคนที่เป็นอันตรายกับสังคม ยิ่งต้องถูกกำจัดออกไปจากสังคมถึงจะถูกอืม
อื ม
แต่เชื่อเลยนะว่าในกรณีที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้เนี่ยเหมือนเขาตายทั้งเป็นแล้วนะเนี่ยคือตายทางสังคมเลยนะ
อืม
ไม่เหลือเลยนะ
ใช่กด
คือสังคมไทยไม่ยอมรับคนประเภทนี้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่ฟังฟังพี่เด้งเล่าบรรยากาศในศาลแล้วก็อะไรหลายๆอย่างในด้านกฎหมายเนี่ยคือเหมือนด้านกฎหมายเนี่ยเอาเอาผิดได้ยากอะเนอะในเรื่องหลักฐานอะไรต่างๆแต่ว่าในเชิงสังคมเนี่ยเขาก็โดนลงโทษโดนพิพากษาอยู่แล้วนะคะ
อืม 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 อืม
อืมอ่าเรื่องการเมืองคุณสมพงษ์ดวงสุขบอกเอ่อคงหมายถึงพรรคภูมิใจไทยปลูกกัญชาบ้านละสามต้นมาแรงครับอ๋อหมายถึงว่าประเด็นนี้น่าจะทำให้พรรคภูมิใจไทยได้คะแนนเยอะ
อืม อืม
อ่านะ
คุณสามารถบอกว่าผมเชียร์พี่เอ แต่ว่าไม่ปลื้มหัวหน้าพรรคและรัฐมนตรีประชาธิปัตย์ คุณเฉลิมชัยแน่ใจยังไง
อืม <coughs>
ว่าประชาธิปัตย์ถึงจุดต่ำสุดแล้วไม่ต่ำไปกว่านี้แล้ว และช่วงกำลังจะขึ้น อันนี้คุณเฉลิมชัยไม่ได้บอกนะคะ บุญระดมวิเคราะห์ค่ะ
อืม <laughs>
หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่พัฒนาขึ้นเลยประชาธิปัตย์จะเปลี่ยนขึ้นได้ยังไง อันนี้เดี๋ยวรอตามดูนะ ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าดูแล้วกัน แล้วก็วันจันทร์นี้เขาจะมีการสรุปนะ ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะส่งผู้สมัครลงรับเลือกตั้งซ่อมที่จังหวัดราชบุรีหรือเปล่า เพราะตอนนี้เขากำลังมีการ
เออ
เอ่อ เห็นแย้งกันอยู่ อย่างกรณีของคุณเทพไทยเองอะออกมาบอกเลยบอกว่าไม่ควรจะส่ง
อ่า ทำไมอ่ะ
อ่า ไม่ควรจะส่งก็เขาก็ให้เหตุผลมาเลยโห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือเขาก็มองว่าคือในเมื่อพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยึดหลักการที่ว่าคนการเลือกตั้งเนี่ยไม่ควรจะส่งลงด้วยต้องคิดถึงมารยาททางการเมือง
อ๋อ อ๋อ อ๋อเคยไปด่าพลังประชารัฐเขาไว้ตอนนั้นอ่า
เออไม่นั้นเราก็ไม่ควรจะทำเองอะไรทำนองนั้นแล้วเขาก็มองว่าก็ไหนๆก็เดี๋ยวก็จะเลือกตั้งอยู่แล้ว
อ่า
เพราะนั้นเราก็ตัดสินกันไปเลยว่าให้พรรคประชาธิปัตย์ไอ้พรรคพลังประชารัฐเนี่ยลงแข่งกับทางด้านของพรรคฝ่ายค้านไปเลย แล้วก็ให้คนนั้นเลือกตัดสินไปเลยว่าคุณจะเอารัฐบาลหรือจะพรรคฝ่ายค้าน เราจะได้มองเห็นภาพชัดเจน
อ๋อ
แล้วมันก็จะช่วยเดินไปสู่การเลือกตั้งทั่วไปได้ง่ายขึ้นอ่ะมันจะมองภาพออกมาอย่างชัดเจนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออจริงอันนี้ก็
อืมนี่เป็นมุมมองของคุณเทพไทยนั่นเนี่ยวันจันทร์เนี้ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเขาจะตัดสินนะคะว่าเขาจะส่งคนลงสมัครไหมซึ่งถามว่าส่งคนเนี่ยก็ดูค่อนข้างจะชัดเจนว่าก็คงจะเป็นคนที่เคย ลงสมัครรับเลือกตั้งเมื่อครั้งก่อนที่ได้มาได้คะแนนมาเป็นอันดับสองอืม
อันดับสอง แล้วของพลังประชารัฐเนี่ยซึ่งพลเอกประวิตรบอกมีในใจแล้วส่งแน่นอนก็คนคนคนไหนไม่รู้เนาะ
อืม คงให้เนี่ยก็ให้ให้คุณปรินาเนี่ยแหละ
เอาอีกเขตหนึ่งมาลงเหรอ
ให้คุณปรินาเป็นคนเออเป็นคนช่วยตัดสินด้วย
ไปเลือก อ๋อ
เพราะอย่างน้อยต้องให้คนในพื้นที่อะคนเก่าอะ
ใช
ต้องพิจาร่ณาถ้าไม่งั้นเนี่ยมันลำบากไงเลือกตั้งอะอืม
เพราะว่ายังไงก็ต้องให้คุณปารีณาช่วยอะเนอะในเรื่องขืองการหาเสียงอืม
อ ม อืม
แม่นะฮะ
เมื่อวานคุณปรินาเขาไปออกรายการนี่
ตอนนี้เขาออกทุกรายการเลย
จริงป่ะ
ไม่เขาให้สัมภาษณ์เองนะให้สัมภาษณ์อะไรบอกว่าที่มาออกทุกรายการเนี่ยคือได้ค่าน้ำมันค่ะ
อืม
คือตอนเนี้ย
<laughs> มีเงินรายได้ใช่ไหม
เออเพราะว่าตอนเนี้ยไม่มีรายได้ไม่มีอะไรเลยก็อันไหนที่เป็นเงินพันสองพันก็เอาอะไรประมาณเนี้ย
เออเออ เออเออเออ อืมอืมอืม คือตอนนี้นะไม่ลำบากหรอก แต่ว่าเนี่ยเดี๋ยวคดีอาญาเนี่ย
เออ
เนี่ยจะหนัก
ดีนะที่ยังไม่โดนเรียกเงินคืนนะเนาะพี่ที่ศาลตัดสินออกมาว่าไม่ได้ต้องคืนเงินเดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออเออเออเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยคดีอาญาเนี่ยแหละจะหนัก
โอ้
อืมแล้วนี่นี่พ่อยังคุณทวีอ่ะเดี๋ยวก็ต้องเจอด้วยนะ
อืม
คุณทวีเองก็เจอนะคดีเนี้ย พวกลูกป่าเนี่ย
เออ
อืม
เนี่ยนะอ่ะคุณวิทย์โชคสกุลวงศ์บอกเลือกตั้งคราวหน้าผมคิดว่าภูมิใจไทยน่าจะได้มากกว่าเดิม
อืม อืม อืม
น่าจะแย่งอ่าที่นั่งจากเพื่อไทยโดยเฉพาะภาคอีสานตอนนี้รุกเงียบๆอ่าเออแล้วตกลงที่ศรีสะเกษเนี่ยเขาย้ายพรรคไหมที่วันนั้นเห็นคุณอนุทินไปศรีสะเกษแล้วก็มีของเพื่อไทยใช่ไหม
อืม อ๋อ เขายังยังไม่พูดหรอกแหมจะพูดได้ไงว่าเขาจะย้ายมาเออแต่ว่าพรรคเพื่อไทยเขาไม่สนใจแล้วไงก็ออกมาไล่เหยงเหยงเหยงอยู่
อ๋อยังไม่ใกล้ อ่า เออใช่
แต่ดูแนวโน้มคงไปแหละ
เออเพราะเห็นบอกว่ามีข่าวว่าน้องกวางไตรสุรีเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ไปช่วยหาสส
อืม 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 <chuckles>
ดูดดูด
ไปช่วยโน้มน้าวไง
เออช่วยดูดช่วยดูดอะไรประมาณนี้
<chuckles>
เออ
อืม
อ่านะฮะคุณคุณอะไรเนี่ยคุณ แซวคุณมาล่องกล่องกล่องแก้งก้องแก๊งว่ะบอกรายการเราตั้งชื่อเมาส์มอยซอยเก้า
อืม นี่คุณกิ๊กกิ๊กเขามาเขามารอเราอะเมื่อกี้ที่ที่ที่เล่าไว้อะ
เออ
ทั้งรักทั้งชังนะพี่ทั้งสองสะกิดต่อมอยากรู้ให้แตกอีกแล้ว <laughs> รู้กันสองคนเนี่ย
คือคือถ้าพูดไปทุกคนก็อ๋อเนอะเพราะว่ามันเป็นข่าวใหญ่
นี่จะบอกว่ามีคนเดาถูกด้วยคุณลิน
เออ
เออคุณลินบอกมาถูก
เออนั่นแหละ
เออแต่ไม่อ่านนะ <laughs> ไม่ทัน
นี่ไงคุณรัฐพลก็บอกว่าเป็นคดีตำรวจสีกากีแน่
<laughs>
อ่ะไปคิดกันเอาเองนะป่านนี้ก็คงรู้แล้วล่ะ อืมอ่ะเนี่ยคุณตูนคนดีบอกว่ามีปานดำที่ก้นก็เหมือนในนี่ไงใช่ไหม
ฮะเออเออเมื่อกี้มีคุณผู้ฟังอ่ะ
เรื่องแผลเป็นหรืออะไรที่ก้น
เออเอออันนี้คือคือพูดยกตัวอย่างใช่ไหมไม่ได้มีจริงๆใช่ไหม <laughs> กำลังงงเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันเออเราก็งง
<laughs> กำลังเริ่มงงเนี่ย <laughs> คุณเกรียงศักดิ์บอกว่าพี่เด้งกับพี่เล็กเคยโดนนักการเมืองแต้อ่างบ้างไหมครับระวังตัวนะครับ <laughs> นี่
เออ ถามเรื่องนี้ให้ดูหน้าด้วย
ขอดูนะเออเนี่ยกำลังจะตอบเหมือนกันเลย
ไม่ แต่พี่เด้งเนี่ยสมัยก่อนหน้ายังโอเคไง
นี่ขอโทษเถอะดูหน้าบ้างไม่มี
<laughs> เออไม่มีเลยนะคะ
อืม
ทหงทหารนี่ยังไม่มีเลยมีคนบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปเป็นนักข่าวสายทหารจะต้องมีแฟนเป็นทหารบอกโอ้โห
อืม อืม ไม่แต่ว่าไปอะ
ตายังไม่แลเลย
ต้องบอกเลยนะว่ามันอยู่ที่การวางตัวของแต่ละคนด้วยนะ
ใช่เออ
คือเราต้องมีการเว้นระยะห่างอะ แล้วเวลาจะไปหาแหล่งข่าวอย่างเงี้ย
อืม
คือเนี่ยมันก็จะได้ข่าวอย่างเนี้ย กรณีเคสเนี้ยก็จะมีบอกว่า เออ ชอบนัดไปให้สัมภาษณ์ที่คอนโด
เออ โอ้โห
มีนักข่าว
อันเนี้ยเสี่ยงไม่ไปหรอกเออ
เออเนี่ย กรณี
ขอให้หน้าตาแบบนี้ก็ไม่ไปอ่ะ
ของคุณปริ้นเนี่ย ของคุณปริ้นเนี่ย ก็มีนักข่าวพอหลังจากที่เกิดกรณีนี้ขึ้นมาไง
อ๋อ
พวกน้องนักข่าวก็จะเล่าให้ฟัง ก็เออ เนี่ย เออ ก็แบบชอบนัดไปสัมภาษณ์ ให้ไป ให้ไปสัมภาษณ์ที่คอนโด
เออ
อะไรเงี้ยเออ
เออ
แล้วก็มีเหมือนกันที่แบบไปนัดไปกินข้งกินข้าว อะไรเงี้ย
เหรอเออ
เออ เพราะแกก็บอกแล้วว่าแกเป็นคน แกจะแบบเป็นคนที่เป็นกูรูทางด้านคริปโต แล้วตอนนี้คริปโตมันกำลังดังมาก
อ๋อ
ทุกคนก็อยากจะเล่นใช่ไหมล่ะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องคริปโตอะไรเงี้ย
เออ
เพราะฉะนั้นแกก็จะเป็นคนที่ให้ความรู้
อ่า
พวกนักข่าวหลายคนก็ไปกินข้าวกันนะ เพราะแกเคยนัดกินข้าวกับพวกนักข่าวไง
เหรอ
ที่ยังเคยมาชวนพวกนักข่าวทำเนียบไปกินข้าวเลย
เหรออื
เออ แต่อันนั้นมันจะกินข้าวเป็นหมู่คณะอยู่แล้วไง
ม
ไม่ได้ไปกินข้าวแบบสองต่อสองอะ
ใช่แต่ถ้าไปคนเดียวอ่ะ
ซึ่งบางทีมันมีไง แล้วนักข่าวอะที่นัดไปกินกันแบบสองต่อสองก็มีเนาะ
เออ
ซึ่งมันก็เสี่ยงมาก
เสี่ยงใช่คืออย่างเราอะทำข่าวเนี่ยคือคือช่วงหมายถึงว่าช่วงเด็กๆช่วงสาวๆเนี่ยไปไหนต้องอย่างน้อยก็ต้องมีเพื่อนที่เป็นนักข่าวอะเป็นเป็นก๊วนเดียวกันแก๊งเดียวกันได้ไปด้วยกันจะไม่ไปแบบสองต่อสองอะไรเงี้ย
อืม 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 อ่าอ่า เคยมีไหม
ไม่มีแบบหมายถึงว่าไปไปตัวต่อตัวไม่มีเออ
ก็เดี๋ยวคุณดำเนินเคยมีเลยนะเคยมีเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ไปแบบกลางค่ำกลางคืนไง
เออ
เออไปแบบกลางวันสว่างโล่นี่แหละเออก็ไปกินข้าวก็หน่าเวลาไปกินข้าวปุ๊บเนี่ยเชื่อไหมเราจะมีความรู้สึกว่าคนน่ะมองถึงแม้หน้าตาเราจะแบบ
เออเออ
<laughs> ไม่ได้ออกแนว
ก็จะมองในเชิงนั้น
เออใช่ไหมคือผู้ชายโดยทั่วไปมันก็จะมองไงพวกพนักงานเสิร์ฟพวกอะไรมันก็จะมองแบบแปลกๆอ่ะเออ
เออ เออ อุ้ยแต่แต่ตอนเนี้ยคือเมื่อก่อนนะคือเล็กจะติดคือพอเป็นนักข่าวเนี่ยมันจะมีบางทีเรามีความรู้สึกว่า
อืม อืม
เราไปเนี่ยแหล่งข่าวเราก็คือผู้หญิงนักข่าวผู้หญิงอะหาข่าวคนเดียวยากคือหมายถึงว่าจะไปคนเดียวแหล่งข่าวเป็นผู้ชายเนี่ยมันก็ไม่เหมาะเราก็จะต้องมีเพื่อนอย่างน้อยหนึ่งคนหรือสองคนไปด้วยแต่พอสักอายุสี่สิบเนี่ย
อืม อืมอืม เออเออเออ อืม อืม
เริ่มมีความรู้สึกแล้วว่าฉันไม่ต้องกลัวอะไรแล้วคือไปคนเดียวได้ไปคนเดียวได้ยิ่งตอนเนี้ยเอ้ยมาแบบนัดสัมภาษณ์หรือว่านัดคุยอะไรเงี้ยก็
อืม อืม อืม
ได้คนเดียวไม่มีปัญหาก็คือมันก็ปรับไปตามวัยอ่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดถ้าเป็นนักข่าวรุ่นเด็กๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดแหล่งข่าวเขานัดไปเนี่ยอย่าได้ไปเด็ดขาดเลยนะเพราะเดี๋ยวมันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมา
ใช่ ยิ่งถ้าเป็นคอนโดคอนโดเนี่ยอย่าเลยอย่างขออย่างน้อยก็ร้านอาหารซึ่งแบบมีคน
อืม ไม่แล้วว่าเราจะไปก็อย่าไปคนเดียวอ่ะ
เออ
นั่นแหละ
ส่วนใหญ่เบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องมีเพื่อนนะส่วนใหญ่ก็คุยเป็นกลุ่มอ่ะส่วนใหญ่คุยเป็นกลุ่มนักข่าวนะฮะ
อืม ถ้าไม่งั้นมันจะเกิดปัญหาตามมาแต่เชื่อเหอะยุคนี้นะต่างคนต่างระวัง
ใช่
แหล่งข่าวก็ต้องระวังเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้ก็ไม่ธรรมดา
ใช่ ไอแหล่งข่าวก็อาจจะต้องระวังเราว่า
เออเออ
แกเดี๋ยวแกมาสร้างหลักฐานว่าฉันไปอะไรแกหรือเปล่า
ใช่เขาเสียหาย
เออ จริงนะโลกมันกลับด้านก็มีนะเออ
เออ เออ เออ
อนี่คุณหน่อยคุณหน่อยแซวพี่เด้งมาเลยใครจะกล้ากับคุณเด้ง
ว่า ใช่ <chuckles> หน้าตาก็เป็นอาวุธแล้วเนี่ย
นี่คุณคุณวิเชียรบอกว่าคุณเล็กคุณเด้งเขาบอกว่าผู้หญิงเก่งส่วนมากจะล้มเหลวเรื่องความรักอ่า lucky in game ก็จะไม่ lucky in love
อืม ใช่ ก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละมั้ง
นี่แล้วค่ะเมื่อกี้มีคุณผู้ฟังคนหนึ่งถามมาสองคนบอกว่าเห็นเล็กโพสต์รูปอาจารย์แหม่มกับภรรยาเอ้ยกับสามีอ่ะ
อืม อืม อืม
อ่านตอนต้นตายตกใจด้วยคุณเล็ก อ่านมาอ้าวเป็นอาจารย์แหม่ม
<laughs> จริงเปล่า คิดได้ไงอะ
คือคือด้วยความที่ว่าเราขึ้นว่าวันครอบครัวชิวๆอาจารย์แหม่มนะเราก็เขียนว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อตกลงกันว่าไม่เปิดห้ามเปิด
เออ ๆ อือ ๆๆ อืม อืม ๆ
ลูกกับ
อืม
สามีในออกสื่อแต่ว่าอันนี้เป็นวันพิเศษวันสุขสันต์ครอบครัวอาจารย์แหม่มก็เลยคือคนอ่านประมาณสองประโยคแรกก่อนไง
อืม อืม อืม
อ้าวนึกว่าแฟนวาสนา
แหมแต่เล็กวาสนาเห็นอย่างเงี้ย
<laughs> ผิดหวัง ไม่มี
คนเขาก็ชอบเยอะนะ
ไม่มี พี่คือคือคนที่ชอบมีแต่ผู้หญิง
<chuckles> จริงเปล่า?
เออผู้ชายไม่มีหรอก
อุ๊ย ตายแล้ว
เออผู้หญิงจน
กล้าพูดนะเนี่ย <chuckles>
จนเราบอกว่าไม่ใช่พี่ไม่ใช่
<chuckles>
พี่แค่ชอบดูแบบคนสวยพี่ก็ชอบแต่ว่าพี่ไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้น
เออ เออ อื้อฮือ
เออไม่ได้แบบไม่ได้เลยโอ้ยพี่แต่เล็กบอกเลยเนี่ยแต่งงานแล้วแล้วเลิกแต่งงานแล้วเป็นผู้หญิง
เออ เออ เนี่ย คุณผู้ฟังหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าจริง
เออ
ๆ อะเล็กเขามีแฟนเขาแต่งงานแล้วนะแต่ว่าเขาเลิกแล้ว
เออแต่เลิกแล้วก็เป็นอะไรในชีวิตที่ความรู้สึกว่าสบายมาก
นี่ เขาได้สัมผัสชีวิตครอบครัวแล้วอะ <laughs>
ใช่แต่ว่าเรารู้สึกว่าโดยงานโดยอะไรเราแล้วอ่ะแล้วก็ด้วยทัศนคติด้วยการลงพื้นที่อะไรอ่ะเรารู้สึกว่าเรารักงานมากกว่าชีวิตครอบครัวไงก็เลยแบบเอ้ยตอนนี้มันไม่ต้องมาห่วง
อืม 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 เนี่ยไม่อยากไม่อยากจะเผาเล็กวาสนานะ คุณผู้ฟังรู้อะไรไหม
ทำไมวันแต่งงานเหรอ
ไม่ใช่
อะไร
ว่าผู้ชายเขาก็ยังรักเล็ก อยู่ไง
โอ้บ้าเขามีเมียใหม่ไปแล้วพี่
<laughs> อาได้ แต่ว่าก่อนหน้านี้ไง
อ๋อ
<laughs> ตอนช่วงแรก ๆ อะ <laughs>
เอาแหม่แร กๆมันก็แบบเหมือนทำใจไม่ได้แต่เราแบบเอางานคือ
อื้อฮือ ก็หมายถึงว่าช่วงทิ้งระยะห่างอยู่พอสมควรนะ
ใช
เอ่อ
คือคือช่วงนั้นบอกเลยว่าอยู่
เพราะว่ายังอาลัยอาวรณ์รักเล็กอยู่มากอืม
เล็กอยู่ เล็กอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สามปีอ่ะคือไม่ได้กลับกรุงเทพเลย
อืม อืม เอาเรื่องกันเองมาเผาแล้วเนี่ย <laughs>
เออไม่แต่ไม่เป็นไรคืออันนี้มันเป็นแบบเป็นเรื่องเปิดเผยแล้วคืออยู่ภาคใต้ช่วงช่วงมีปัญหาเรื่องไฟใต้เราก็ลงไปอยู่ไงคือลงไปอยู่เป็นเดือนอ่ะแล้วก็แล้วก็ได้กลับมาสองวันหรืออะไรเงี้ยปุ๊บแล้วก็ลงไปอีกแล้ว
อืม อืม อือๆ อืม อือๆ อืม
ก็แบบมันก็เลยก็แบบมีความห่างเหินแล้วเรารู้สึกว่าเราก็
อืม
เราก็อะไรอ่ะเราก็สบายดีในแง่ของ
อืม เนี่ยแล้วบางกอกโพสต์ยังทำร้ายเล็กได้นะ
เออ <laughs>
ให้ไปอยู่จนชีวิตครอบครัวต้องพังทลาย ทองก็ไม่ให้
ไม่เป็นไรคือเล็กว่ามันเป็นชะตาชีวิตไง
<laughs>
เวลาเวลาเวลาคุยกันขำๆว่าเวลาเจอก็บอกว่าเออผลพวงจากสถานการณ์ภาคใต้เว้ย
เออ ๆ อา <laughs>
ไม่ก็เลยกลายเป็นมุกไงบอกว่า
เออ
บอกว่าเอาแล้วแต่งงานกันทำไมวะเนี่ยจริงๆเป็นเพื่อนกันแล้วบอกอ๋อ
อืม นี่ตอนช่วงที่เล็กแต่งงานนะบอกให้เลยว่าฮือฮามากนะ
เหรอ
คือนึกไม่ถึง เฮ้ย เล็กแต่งงาน <chuckles> เออ
คือตอนนั้นแม่แม่แบบแม่พ่อแม่แบบเริ่มพูดเพราะว่าพ่ออย่างแม่เนี่ยก็บอกว่า
อืม อืม อืม
คือเห็นเราเป็นเหมือนทอมอะ
อืม อืม
ซอยผมตลอดเลยมีความรู้สึกว่าเขาบอกว่าเออพอมีแฟนนะเขาก็เหมือนว่าเอออยากให้เราเป็นฝั่งเป็นฝาก็อ่าโอเคเหมือนแต่งเพื่อพ่อเพื่อแม่ได้สบายใจอะไรประมาณเนี้ยอ่ะจบจบป้าเปลี่ยนเรื่องแล้วพี่เด้งล่ะ
อืม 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 อืม
เห็นไหมอันนี้ช่วงช่วงแบบว่าเมาส์มอยซอยเก้า
<laughs> เออ
พี่เด้งอ่ะก็ต้องเคยมีแฟนแต่ว่าอาจจะแบบไม่อะไรนะ
เอาเชียร์ เอาเชียร์ <chuckles>
เออแบบพี่พี่เมื่อก่อนพี่อ๋อจะสวยเล็กยัง
โอ้ยนี่พูดจาเข้าไปได้ นี่มาเรื่อง เรื่องพรรคเล็กดีกว่าอ่ะเปลี่ยน <chuckles> มาเรื่องพรรคเล็ก
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเลย เปลี่ยนเรื่องเลยเห็นไหม อ่ะ
อ่ะ ที่มีข่าวกันออกมานะ
เออที่บอกว่า
คือนอกเหนือจากจะ นอกเหนือจากจะออกมาระบุชัดเจนแล้วว่าถ้ามีอภิปรายเมื่อไหร่คือยกมือสนับสนุนนายก
เออ อ่า
แต่ว่าข่าวก่อนหน้านี้เนี่ย คุณผู้ฟังคงจะได้ยินข่าวนะคะ เรื่องของพรรคเล็กเขาเริ่มที่จะมีท่าทีปฏิกิริยาออกมาจากการเลือกตั้งครั้งหน้าที่มันต้องใช้บัตรเลือกตั้งสองใบใช่ไหม
ค่ะ
เออ แล้วก็ยังมีเรื่องของการคำนวณหาในปาร์ตี้ลิสต์กันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เริ่มมีท่าทีกันออกมาจากพรรคเล็กแล้วนะคะ ที่เขาจะยุบรวมกันเนี่ยก็ประกาศออกมานะ ก็จะมีพรรคไทยรักธรรม พรรคเพื่อชาติไทย พรรคครูไทยเพื่อประชาชน แล้วก็พรรคพลังชาติไทย แล้วก็รักพรรครักผืนป่าเนี่ยกี่พรรคเนี่ย
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยเขาจะยุบรวมกัน ซึ่งตอนนี้ก็เลยมีการมองกันว่า เอ้ย พอพรรคทั้งหมดเนี่ยเขาจะรวมกันเนี่ยเขาบอกว่าจะยุบรวมเป็นพรรคเดียว
อ่า
แล้วเขาการเลือกตั้งข้างหน้าเขาก็จะส่งสส
อ่า
คือเน้นเฉพาะสสเขตเนี่ย
อ่า
เออ เขาไม่เน้นสสบัญชีรายชื่อเนี่ย ก็เลยเริ่มมีแนวโน้มว่า เออ พรรคเล็กต่างๆเหล่านี้เนี่ย เขาจะไปรวมกับพรรคนั้นไหม เพราะมีแนวโน้มค่อนข้างจะสูงอยู่อย่าง อย่างชัดเตาปูนน่ะ น่าจะเป็นแกนนำได้ดีที่สุด
อืม
เพราะถือว่าเป็นบุคคลที่มีบารมีเนาะ
ใช่
เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย พรรคเหล่านี้เนี่ยจะไปรวมกับพรรคพลังท้องถิ่นไทยหรือเปล่า เพราะถ้าพูดถึงตอนนี้ใน
อืม
ในแง่ของบรรดาพรรคเล็กเนี่ย คืออย่างคุณชัดเตาปูนเองก็ดูจะคุมพรรคเล็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ อ่าแล้วก็จุดยืนชัดเจนในการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ด้วย
อืม
เพราะว่าโหตอนนี้เนี่ยพรรคเล็กเนี่ยถ้าในบัตรเลือกตั้งสองใบเนี่ยเนาะเขาก็จำเป็นที่จะต้องน่าจะต้องรวมกัน
อืม อ่า อ่าต้องดิ้นกันอะ <chuckles> ต้องดิ้นหาทางเอาตัวรอดอะ
คือถ้า คือหนึ่งถ้าไม่รวมกันเองก็ต้องไปอยู่รวมกับพรรคใหญ่เอ
อืม อ่าใช่
อ อ่า
ทีนี้มันจะไปอยู่รวมกับพรรคใหญ่พรรคไหนอะ แต่อย่างพรรคพลังท้องถิ่นไทยเนี่ยก็จะมีสสสามคนอยู่ตอนนี้นะ
เออแต่
อ่ะ แล้วนี่ก็อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งเอามารวมกัน
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องรอดูอ่าเขาเรียกว่าสัญญาณจากพลเอกประยุทธ์ก่อนแม้ว่า
อืม เออ
วันนี้พลเอกประยุทธ์
เนี่ยพอใกล้เลือกตั้งเมื่อไหร่นะ พอยุบสภาหรือว่าเออ
เออ
อะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ย
ใช
ต้องมีความเคลื่อนไหวในของบรรดาพรรคเล็กอะที่ต้องรอดูกันเลยแหละ
่ คือคือตอนนี้เรามีความรู้สึกว่า
อืม
อย่างที่พลเอกประยุทธ์ให้สัมภาษณ์ในห้วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาบอกว่าอ่ะคุยกับพลเอกประวิตรและยืนยันสนับสนุนผมเป็นนายกตลอดไปแล้วผมก็จะอยู่พลังประชารัฐเนี่ยไม่ได้บอกไม่ยังไม่เคยบอกเลยว่าจะไปอยู่ที่ไหน
อืม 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 อืมอืม อืม อืม
แต่ว่า ในขณะที่พรรครวมไทยสร้างชาติเราจะเห็นว่าอ่ะไปเคลื่อนเคลื่อนแบบเบาๆ
อืม อืม
ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าอ่ะคุณพีรพันธ์ลาออกจากพลังประชารัฐไปแล้วตอนนี้ก็ถูกมองว่าอ่ะจะไปขับเคลื่อนพรรคนี้แต่ว่าอาจจะยังแบบเงียบๆอยู่
อืม อืม อืม
คือคือจนมีการมองว่าเฮ้ยพลเอกประยุทธ์ไม่ไม่เอาพรรครวมใจรวมไทยสร้างชาติแล้วเพราะว่าจะอยู่พลังประชารัฐแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเหมือนพลเอกประยุทธ์น่ะต้องเก็บพรรคนี้ไว้ก่อนเพื่อเป็นพรรคสำรอง
อืม อืม อ่าแน่นอน
ใช่แล้วที่สำคัญคือตอนเนี้ยท่านนายกอ่ะมีมีข่าวเลยว่าท่านนายกเนี่ยรวบรวมพลพลพรรคซึ่งเป็นทหาร
อืม อืม อืม
บรรดาพี่น้องๆที่อ่าเกษียณราชการแล้วและมีเขาเรียกว่าทำพื้นที่ในภาคอีสานภาคเหนือไว้เนี่ยให้มาช่วยพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม อ๋อเหรอ
อ่าคือพอดีรู้จักพี่ทหารที่บอกว่าอ่ะตอนนี้มาช่วย
อืมอืมอืม อืม
นายกเตรียมเรื่องของพรรครวมไทยสร้างชาติในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานเพราะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเป็นเป็นสัญญาณชัดชัดเจนอันหนึ่งว่านายกอ่ะก็ยังเดินเดินพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยไปแบบ
อืม อืมอืม อืม อืม
เบาๆอ่ะ
เนี่ยแล้วอย่างเนี้ยพลเอกประวิตรจะไม่รู้เหรอ
อืม รู้
ก็ต้องรู้ไง
คือตอนนี้กลายเป็นว่า
มันก็คงเป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันนะที่หมู่นี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเนี่ยสำหรับพลเอกประวิตรอ่ะ
ใช่ โอ้ พี่พอพอนึกแบบนี้เล็กก็เลยนึกได้ว่า
อืม
นี่ก็อาจเป็นเหตุผลที่พลเอกประวิตรเนี่ยก็เอาทหารฝ่ายตัวเองอ่ะเข้ามาอยู่ในพรรคพลังประชารัฐ
อืม อืม
เพราะว่าอาจจะรู้ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เอาทหารในฝั่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยมาช่วยในส่วนของรวมไทยสร้างชาติ
อืม อืม อืม
แม้ว่าวันนี้พลเอกประยุทธ์จะบอกว่าเอ้ยผมกับรวมไทยสร้างชาติไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยแต่ว่าคนอาจจะไปมองเองว่าเป็นพรรคแลมโบ้แล้วก็สนับสนุนผมแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยในฝ่ายการเมืองเขาก็รู้กันว่า
อืม อืม อืม
เพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์
อืม
ซึ่งตอนนี้เขาก็เตรียมแล้วก็คือมีทหารหลายหลายท่านเลยซึ่งก็
อืม
เป็นรุ่นรุ่นใหญ่อะรุ่นรุ่นแต่ว่าก็เพิ่งเกษียณไปปีสองปีเนี่ยก็มาช่วยพลเอกประยุทธ์หลายคนเหมือนกันในพรรครวมไทยสร้างชาติ
อืม ว่าไปเนี่ยอะจากความเคลื่อนไหวเรื่องต่างๆเหล่านี้นะ
อืม
มันก็เริ่มมีข่าวออกมานะเรื่องของการจับไม้จับมือกันแต่ละพรรคการเมืองอะ
เออ
เออเขาเหมือนว่าเป็นการประสานกันเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ถ้าเกิดว่าพอหลังจากผ่านพ้นการเลือกตั้งไปผลการเลือกตั้งออกมาไอการจับไม้จับมือกันมันก็จะได้สะดวกมากขึ้น
เออ อ่า อืม
เออแล้วก็จะมีอย่างพรรคหนึ่งเนี่ยคือหลายคนไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะจะจับตามากเท่าไหร่นะคือพรรคอะไรนะพรรคของของคุณสนธิรัตน์คุณอุตมะอาจารย์สมคิดอะไรเงี้ยอุ้ยเขาก็เดินสายเยอะนะบอกให้เออเออเนี่ยจำชื่อไม่ได้
อ๋อ สร้างอนาคตไทย เออเงียบไปเลยเนาะ
เอ้ยเขาก็แบบเดินสายเยอะนะ
เออ
เออ
ใช่เห็นในเพจเขาก็มีไปลงพื้นที่อะไรบ้างแต่มันดูแบบไม่ฮือฮาเนอะ
อืม เออเออไม่ค่อยเป็นประเด็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย
ใช่เราตั้งแต่เปิดตัวว่าเอาคุณสมคิดฮะจะมาเป็นนายกของพรรคใช่ไหม
อืม อืม อ่า
เออก็ไม่แน่นะ
ที่ฮือฮาหน่อยก็อ่ะมีคุณสุรนันท์ไงที่จะไปร่วมพรรคอะไรเงี้ยเพราะมันอยู่คนละปีกอะไรเงี้ยเออ
เออเออ ใช่ นะคะอ่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นความเคลื่อนไหวที่มัน
อืม อืม
ค่อยๆไปเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เออค่อยเป็นค่อยไปเพราะมันยังไม่ยังไม่ได้แบบเออ
ยังไม่ใกล้จะยุบสภาอย่างน้อยต้องรอดูก่อนว่าอาจจะผ่านกฎหมายลูกพรบงบประมาณแล้วก็จะมี
อืม อืม
อ่าอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่าหรือว่าอย่างที่คุณทักษิณบอกวันก่อนในคลับเฮาส์บอกว่าก็เดี๋ยวใช้เวทีพรบงบประมาณเนี่ย
อืม อืม อืม
เหมือนอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลไปเลยเออ
อืมก็คิดดูขนาดก่อนหน้านี้คุณหมอชลน่านเองยังบอกเลยว่าโน่นยุบสภาคงนู่นปลายปี ต้นปีหน้า
ซึ่ง ซึ่งตอนนั้นไม่ต้องยุบแล้ว
เออ
ก็มันก็จะหมดเทอมอยู่แล้วใช่ไหมเผลอๆเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีอภิปรายด้วยซ้ำนะเนี่ยเออ
อืม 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 เออเนี่ย แล้วพอ แล้วพอเนี่ยเห็นไหม อย่างกรณีของคุณทักษิณเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ในที่ดูไบเนี่ย
อืม
ก็น่าสนใจนะ
อืม
ว่าสงกรานต์งวดนี้เนี่ย อย่างคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยที่เดินทางไปที่ดูไบเนี่ย
เออ
มันเป็นการเดินทางที่ไม่ได้ไปในฐานะลูก ไม่ได้ไปในฐานะครอบครัว คือถ้าหากว่าไปในฐานะลูกและฐานะครอบครัว คุณเอมก็ต้องไป คุณโอ๊คก็ต้องไปใช่ไหม
เออ
เพื่อที่จะไปรดน้ำดำหัวคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ย เออ แต่แปลกไง กลับพาพรรคไป นี่หมายความว่า นี่ต้องการที่จะเปิดตัวหรือว่าแสดงศักยภาพในความเป็นหัวหน้า
เออ
เป็นหัวหน้าครอบครัวของพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า
เออ
เออ เนี่ยเดี๋ยวเรามาตามรายละเอียดเรื่องนี้กันเดี๋ยวช่วงหน้า
ใช่ใช่เออ ใช่แล้วก็แล้วก็วันก่อนเห็นในเพจของคุณจักรภพเพ็ญแขอะพี่เพิ่งรู้ว่าเขามีจัดทัวร์
อืม อืม เออ เดี๋ยวนี้คุณจักรภพ เออเขา
เขามีจัดทัวร์คนเสื้อแดงหรืออดีตคนเสื้อแดงไปดูไบเออแล้วก็มีอ่ะค่าอะไรนะ
อืม ไปหาคุณทักษิณเหรออ่า อืม
ค่าโรงแรมค่าที่พักค่า
อ่า กลับมาเหมือนเมื่อก่อนเลยเนาะ
เออแล้วก็บอกว่าอะไรนะได้พบ วี ไอ พี คนสำคัญก็น่าจะหมายถึงคุณทักษิณน่ะคือเหมือนคือในแง่หนึ่งก็อาจจะเออเหมือนคนอยากไปเที่ยวแต่อีกแง่หนึ่งก็คือเหมือนไปหาคุณทักษิณด้วยอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืม อ่า เออเนี่ยมันเหมือนกลับไปเมื่อเหมือนเมื่อยุคก่อนเลยตอนช่วง ช่วงม็อบปีห้าสามจำได้ก็มีทัวร์ไปหาคุณทักษิณเหมือนกัน
เออเอออันเนี้ยเห็นคือเพิ่งเห็นจากในเพจของคุณจักรภพนะอืมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้พักฟังข่าวค่ะ
อืม อืมใช่ใช่อ่ะ พัก